สวัสดีจ้า เจอกันทักทายกันเหมือนเดิมจ้ากับพี่นุ่นชีวิตแล้วก็เคล็ดลับนะจ๊ะมื้อนี้สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้าอยู่ข้างล่างกับดอกไม้งามๆนะจ๊ะพี่นุ่นเอาดอกไม้มาฝากทุกคนเลยมอบดอกไม้มอบความรักให้ทุกคนความปรารถนาดีให้เพื่อนๆนะคะ จะได้มีความสุขจะได้มีกำลังแรงใจในการที่จะใช้ชีวิตนั่นเอง มื้อนี้พี่นุ่นก็มีสิ่งดีๆมาฝากคือเก่าอะค่ะก็คือการ ใส่กฎแรงดึงดูดเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งจะได้ผล มันมีอยู่สามเคล็ดลับจากที่พี่นุ่นเอามาแบ่งปันมื้อนี้ กฎแรงดึงดูดมันก็คือกฎแห่งเหตุและผลกฎแห่งกรรมกฎแห่งสัจธรรม อ่า มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะจ๊ะซึ่งเกิดมาจาก จิตใจของเฮาความคิดของเฮาความรู้สึกของเฮานั่นเอง เพราะฉะนั้นลองมาเบิ่งเคล็ดลับเนาะค่ะก็คือข้อแรก ความเชื่อนั่นเองจ้ะ ความเชื่อก็คือ สิ่งที่เฮา ปรารถนา สิ่งที่เฮาต้องการในชีวิตของเฮาเฮาต้องการหยังเฮาปรารถนาหยัง เฮาลงมือเฮ็ดอิหยังก็สร้าง ถ้าเฮามีความเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองอะค่ะ ว่าจะว่าตัวเองเฮ็ดได้เป็นได้ มีความสามารถ มันก็จะเป็นไปตามที่เฮาเชื่อนั่นเอง อย่าลืมว่า ความคิดของเฮาที่เฮาส่งออกไปสู่จักรวาล ถ้าเฮาเชื่อเฮาศรัทธา เฮาจะได้สิ่งนั้นมาครอบครองแน่นอนค่ะ ต้องเปิดใจรับเรื่องนี้นะคะ ถ้าผู้ใด เปิดใจรับความเชื่อเรื่องนี้ ผู้นั้นนะคะ ก็จะได้สิ่งที่ปรารถนาได้เร็วกว่าคนที่ บ่เชื่อนั่นเอง ไปเบิ่งข้อสองกันเลยจ้ะข้อเคล็ดลับข้อสองก็คือ คำเว้านะคะที่เฮาใส่ ที่เฮาเว้าที่เฮาคิดออกไป เฮาเว้าอีหยังให้กับสมองของเฮา เฮาอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยากเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ อยากไปถึงเป้าหมายอยากสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา เฮาก็ต้อง เว้า คำ ที่ ให้ตัวเองนะคะมีกำลังแรงใจเป็นไปได้ ฉันเก่งฉันทำได้ฉันยอดเยี่ยมฉันสวยฉันรวยฉันมีความสามารถ ฉันมุ่งมั่นฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป้าหมายของฉัน ฉันโชคดี คือคำเว้าอะค่ะ ที่เฮาเว้าที่เฮาส่งออกไป ก่อนที่เราจะเว้าเราก็ต้องคิดก่อนแม่นบ่คะ ความคิดก็คือคลื่นพลังงานไฟฟ้าที่ส่งออกไปจักรวาล เพราะฉะนั้น การใช้คำเว้าของเรา มันถึงสำคัญกับชีวิตของเรา ยกตัวอย่างบางคนมักเว้าว่า เกิดมาบ่มีวาสนา เกิดมาบ่โชคดี ซื้อหวยก็บ่ถูก คือคำเว้าแบบเนี้ยค่ะ แฮ่งไปเว้า แฮ่งไปตอกย้ำให้กับสมอง ให้กับจิตใต้สำนึกของเรา มันก็เชื่อเดะจ้ะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนนั้นนำ เพราะฉะนั้น การใช้คำเว้า อย่าเด็ดขาด อย่าเว้า พลังงานลบๆให้กับจิตใต้สำนึกของเรา จิตใต้สำนึกของเราเขาสิรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเว้าที่เราคิด ด้วยสัมผัสทั้งห้าด้วยความรู้สึก แบบนี้ค่ะ อ่า มันถึงต้องอ่า คอยควบคุมไง ความคิดของเราพี่นุ่นถึงถึงเว้าเรื่องการควบคุมความคิด นี่ล่ะค่ะพอเราคิดแล้วเราต้องเว้าเราต้องลงมือทำแม่นบ่คะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือการใช้คำเว้าคำจาของเราในแต่ละมื้อ ต้องเว้าดีคิดดีทำดีเนาะค่ะให้จิตใต้สำนึกของเราจนเป็นนิสัย แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเองจ้ะ ข้อที่สามก็คือ การขอบคุณสำนึกบุญคุณกตัญญู พวกเนี้ยค่ะ แล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ ความรู้สึกความรัก พลังงานความรัก คือถ้าเรามีความรัก เราจะมีความสุขเด้ค่ะ ความรักนี้บ่ว่าจะเป็นอ่า ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวความรักในสิ่งที่เรากำลังลงมือทำ ความสุข มันก็เกิดขึ้นความรักแล้วมันก็จะมีความสุขตามมาแม่นบ่คะ ถ้าเรามีความสุข มีความรักมอบสิ่งดีๆให้คนรอบข้างมอบสิ่งดีๆให้ ให้คนอื่น จิตใจของเราก็แสดงว่าเราเป็นคนมีเมตตาเป็นคนมีศีลธรรมแม่นบ่คะ แล้วอย่าลืมเด็ดขาดคือการขอบคุณ การกตัญญูรู้คุณต่อบุพการีของเรา ต่อสิ่งต่างๆที่เราได้รับมา บ่ว่าจะเป็นอิหยังก็ช่างจ้ะ ที่เข้ามาในชีวิตของเราเราต้องรู้จักขอบคุณ กล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะดูๆให้กับตัวของเรา เพราะว่าการขอบคุณนี้มันเหมือนการที่ เราเราได้รับอิหยังบางอย่าง แล้วเราถึงขอบคุณก็แสดงว่า ยามผู้ใดชมเฮาหรือว่าให้ของให้ของขวัญให้สิ่งของ เพื่อนบ้านแบ่งปันข้าวมาให้ให้ขนมให้หมากไม้ผลไม้ หรือว่าเว้าคำดีๆให้มาเฮาก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณค่ะเพื่อหยัง จิตใต้สำนึกของเฮา ถ้าเขาได้รับความรู้สึกขอบคุณความรัก เขาจะมีความสุข พลังงานความรักความสุขกตัญญูรู้คุณซาบซึ้ง เป็นพลังงานที่มีพลังที่สุดที่จะนำเฮาไปเจอ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮา สังเกตเอาเด้อค่ะว่า ในแต่ละมื้อของเฮาเฮามีความรู้สึกแบบใด เฮามีความสุขบ่เฮามีความรักบ่เฮาพอใจในสิ่งที่เฮามีบ่ เฮาต้องพยายามขอบคุณสำนึกคุณสิ่งที่เฮามีอยู่ตอนนี้ให้ได้ค่ะมอบเฮ็ดความรู้สึกนี้ให้มีความสุข การที่จะมีความสุขนี้มันมีหลายหลายอย่างเด้อจ้ะ การไปเล่นกีฬาบ่การไปนั่งสมาธิบ่ การออกไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเปิดหูเปิดตาให้กับตัวเอง การนึกถึงสิ่งดีๆที่ผ่านมาในชีวิตของเฮาที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข คิดถึงพ่อกับแม่คิดถึงลูกเฮาบ่หรือว่า คิดถึงสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตขอบคุณซาบซึ้งมีความสุขฟังเพลงดีๆให้กำลังแรงใจแบบนี้ค่ะคือเฮาต้องสร้างพลังความรู้สึกนี้ให้กับเฮาค่ะให้กับจิตใต้สำนึกของเฮาให้มากที่สุด เพราะว่า ความรู้สึกจิตใต้สำนึกนี้มันมันมาด้วยสัมผัสทั้งห้าหูตาจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเฮามีความรู้สึกอิ่มฟูมีความสุข ตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นพลังที่ดึงดูดเรื่องดีๆสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเฮา เพราะฉะนั้นสามเคล็ดลับนี้พี่พี่นุ่นเอามาฝาก ลองเอาไปคิดลองเอาไปใส่เบิ่งนะจ๊ะ เป็นสิ่งที่คนสำเร็จเขาเฮ็ดมาเขาเรียนมาพี่นุ่นเอามาแบ่งปันให้ทุกคนจ้าจากครูบาอาจารย์ของพี่นุ่นเลยจ้าด้วยรักและหวังดีจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า